รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้
สวัสดีครับผมนายชัยรัตน์บัวนาคนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่านอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ครับวันนี้ หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่านเรานะครับภายใต้การนำของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ เราได้นำจิตอาสา มาสร้างบ้านให้กับคุณบรรทมจันจีนนะครับ ซึ่งเราได้รับ เงินสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านซ่านนะครับซึ่ง และพี่น้องจิตอาสา ก็มาช่วยกันนะครับช่วยกันสร้างบ้านของคุณบรรทมจันจีนนะครับที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นไม้ฝาเชล่า เราได้ไปซื้อมาแล้ว ส่วน ยอดเงินบริจาคซื้อหลังคานะครับ เมทัลชิพ ยอดเงินทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ที่เป็นเงินยอดบริจาคที่พี่น้องร่วมบริจาคกันมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำการตีฝา ตีฝาบ้านนะครับ ส่วนการยกและมุงหลังคานั้นเราได้ทำวันเดียวครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่านนะครับได้รับ เงินพระราชทานขวัญถุงนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาทณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ เราได้ หาเงินเข้าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับโดยทำเสื้อขาย ฉายภาพยนตร์ จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุค และทอดผ้าป่า นะครับ ที่ประเด็นหลักเลยก็เป็นการคัดแยกขยะนะครับเราได้นำขยะส่วนหนึ่งนะครับมาสมทบกองทุนแม่ เพื่อมาช่วย จัดสวัสดิการให้กับคนในชุมชนนะครับแม้กระทั่งสร้างบ้าน หลังใหม่นะครับให้กับคนในชุมชนณยอดเงินตอนนี้นะครับสามแสนกว่าบาทนะครับ ยอดเงินปัจจุบันของกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่ที่หนึ่งนะครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น ชุมชนจิตอาสานะครับที่ตอนนี้มีพี่น้องจิตอาสาได้ ช่วยกันสร้างบ้าน หลังใหม่ขึ้นมาเลยนะครับหลังใหม่ขึ้นมาเลยให้กับคุณบรรทมจันจีนนะครับ
ส่วนบอกได้เนาะ แหลกสังกะสี
ครับนี่นะครับ บ้าน หลังนี้เริ่มสร้างสร้างตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ นะสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ ยกมุงเรียบร้อยแล้วกำลังจะ ตีฝานะครับเราก็ได้ จิตอาสาที่ได้ช่วยกันนะครับ ทั้งหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับเป็นพี่น้องจิตอาสาได้มาช่วยกัน สร้างบ้านอยู่ตอนนี้ กำลังตีฝานะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องจิตอาสานั้นก็เราก็จะลำเลียงไม้ฝามากัน นะลำเลียงไม้ฝามาเพื่อให้ ช่างได้ตีฝาอยู่ด้านบนนะครับเนาะฝาอยู่ด้านบน เราก็จะช่วยกันนะครับนะช่วยกัน ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง ชาวตำบลบ้านซ่านทุกคนนะครับนะที่ท่านได้ ช่วย คุณบรรทมจันจีนนะครับนะคุณบรรทมจันจีน ที่ร่วมกันสร้างบ้านนะครับนะร่วมสร้างบ้าน ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับนะสำเร็จแล้วก็เหลือเพียงแต่ทาสีบ้านนะครับ ขอบคุณอำเภอศรีสำโรงนะครับและขอบคุณจังหวัดสุโขทัยอาสานะครับนะพี่น้องจิตอาสาที่ท่านได้ มาช่วยนะครับสร้างบ้านจนสำเร็จนะครับก็ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับนะที่ช่วยเหลือกัน นะครับภายใต้การนำของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ของหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
จิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา